สวัสดีครับ
สวัสดีครับ และนี่คือรายการ Star Club
Close to
Close to เย้วันนี้เจอกับดิวอีกแล้ว
และก็เซนอีกแล้วเหมือนกันครับผม
ครับผมวันนี้มีอะไรมาฝากคุณผู้ชม
เยอะแยะมากเลยนะครับ แต่วันนี้คือเป็นวันที่พวกเรากำลังแบบว่าตื่นเต้นกันมากครับพี่ดิว
ทีเดียวเชียว อ๋อ ตอนเย็นไง
ตอนเย็นไง
ตอนเช้าจัดรายการตอนเย็นเล่นคอนเสิร์ตอ่ะ
คอนเสิร์ต 5 6 7 8 The Star in Concert นั่นเองครับ
ใช่แล้วครับผมวันนี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีบัตรแล้วเนี่ย อย่าลืมไปกันแต่หัววันไปจับจองไปเชียร์ไปตั้งซุ้มเชียร์ศิลปินที่คุณรักกันก่อน
เขาจะมีซุ้มมีอะไรได้เขาก็ไปดูได้ครับ
ใช่แล้วครับผมเย็นนี้เจอกันไปสนุกกันแน่นอนครับผมแต่ว่าตอนนี้
ครับผมแต่ตอนนี้เราก็สนุกกันในรายการ Star Club กันก่อนครับ เพราะวันนี้เรามีเรื่องราวน่าสนใจมาฝากเยอะแยะเลยครับ
ใช่ครับ ครับผมโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับผมเราจะไปตามติดกันว่าในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยศิลปินที่คุณรักทำอะไรกันบ้างกับช่วงนี้ครับผม Close Up คอนเสิร์ตเย็นนี้จะเล่นละ แล้วเรามาเตรียมความพร้อมสำหรับหนุ่มคนแรกที่จะไปคอนเสิร์ตนี้ด้วยดีกว่า
วอร์มวอร์มวอร์ม
น้องโดม
เป็นหนุ่มใต้เหมือนกัน
ใช่เป็นหนึ่งต่อยนะ
ภูเก็ตภูเก็ตครับผม
กูเก็ตสำเนียงถูกไหมขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผม แต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะไปฟังเสียงเพราะๆของน้องโดมเนี่ยไปฝึกร้องเพลงนี้ดีกว่า เพราะเวลาที่เขาร้องแล้วเนี่ยร้องตามเขาจะมีกำลังใจและจะส่งเสียงเพลงดีๆมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกยาวนานเลยครับผม
ครับผมกับเพลงนี้เลยครับคำอธิษฐานด้วยน้ำตาครับ
ครับผมอย่าลืมนะเย็นนี้เตรียมร้องกันให้ดีตะโกนกันให้สุดเสียงน้องโดมจะได้มีกำลังใจมากๆครับ
เย็นนี้เย็นนี้ ครับผม ไม่ได้มีเพลงโดมอย่างเดียวมีอีกหลายเพลงเลยนะครับในคอนเสิร์ตเย็นนี้นะครับยังไงก็เจอกันครับ
อ่าฮะ แต่ตอนนี้นะครับผมมาที่เพลงของน้องสาวสุดสวยคนนี้บ้างดีกว่าเวลาไม่คอยใครจากน้องเฟรม
เป็นเพลงประกอบละคร
ใช่ละครก็เข้มข้นนะ
เข้มข้นมากเป็นเหมือนกับเบื้องหลังเบื้องลึกของวงการ
และเพลงก็แบบ พอพี่ฟังเพลงนะพี่นึกถึงแบบพอดนตรีเพลงของเฟรมดังขึ้นเนี่ย มันนึกถึงเวทีนายแบบนางแบบเลยนะ
ต้องแบบเดินประชันกันแคทวอล์กอะไรอย่างงี้
เพลงดังขึ้นมาปุ๊บโอ้โหมันจะต้องแบบ อย่างนั้นเลยทีเดียวงั้นไปชม MV เพลงนี้ดีกว่าครับผมเวลาไม่คอยใครจากน้องเฟรมครับฟังแล้วแบบว่าตืดอ่ะถ้าเกิดเปิดเพลงนะจะอยู่ในแบบว่าทางยาวๆนะ
เปิดเพลงฟังตอนขึ้นสะพานลอย ไปทางยาวๆเดินเลย
จะต้องสมมุติตัวเองว่าเป็นนายแบบอ่ะเป็นนายแบบอ่ะแล้วคนก็จะมองเราไงเช่น
ต้องเป็นนายแบบนางแบบแล้วต้องออกไปเดินเป็นแคทวอล์ก คนก็จะเดินตามไงเราก็เปิดให้ทุกคนได้ยินใช่เพราะเพลงมันแบบว่าน่าเดินมาก
เหรอเขาจะเดินตามเหรอ อ๋อได้ นี่เป็นเสน่ห์ของเพลงนี้นะครับผม
<laughs> ถูกต้องครับ
จะบอกว่าเพลงดนตรีเพลงนี้เนี่ยเป็นสไตล์ chill house
ครับผม
พี่ตอนแรกพี่ก็ไม่รู้ว่า chill house เป็นยังไงแต่ว่าพอได้ฟังเพลงนี้มาอ๋อ get เป็นแบบนี้นี่เองยิ่งบวกด้วยกับเสียงร้องของน้องเฟรมที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเนี่ย
ใช่ เป็นอินดี้มากสาวอินดี้คนนี้
ใช่ ทำให้เพลงเนี่ยแบบว่าดูน่าฟังและแปลกไปอีกแบบหนึ่งนะ
ต้องครับและใครที่ชอบเพลงนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ได้แล้วนะครับที่ดอกจัน123 0055 นะครับ
ครับผมแต่ช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้าเนี่ยเราจะมารักกันเอ๊ะรักอะไรติดตามดูครับ
ครับ
ครับผมอุ้ยอันนี้เปลี่ยนวันนี้เราเปลี่ยนคัน
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ววันนี้เป็น
อ๋อเป็น
Electric Bicycle ครับ
อ๋อที่ใช้แค่สองระบบนะปั่นก็ได้
ปั่นก็ได้
ใช้ระบบไฟฟ้าก็ได้พอเปลี่ยนคันปุ๊บเราต้องเปลี่ยนคำถามด้วย
ถูกต้องครับ ถูกต้องฮะคำถามอาจจะแบบว่า
จะ
ยากขึ้นนิดนึง
ไม่นิดอะคำถามนี้ยากจริง
ยากเลยเหรอยากเลยเหรอเอางี้
ขนาดพี่เป็นคนจะถามพี่ยังรู้สึกว่าเฮ้ยตอบอะไรวะเนี่ย
ตอบอะไรหรือกังวลว่าเฮ้ยพูดยังไงวะเนี่ย
คำถามมีอยู่แว่
<laughs> ว่า เร็ว
ระบบการควบคุมที่แม่นยำของเจ้าจักรยานคันนี้นะครับผมเจ้าจักรยาน Electric Bicycle เนี่ย
ครับ อืม
มีทั้งหมดกี่บิต
มี choice หรือเปล่ามี choice หรือเปล่า
มี choice มี choice
ข้อที่หนึ่งครับ
16 บิต
ข้อที่สอง
32 บิต ถ้าเกิดใครอยากจะได้เจ้าจักรยานคันนี้นะครับผมพิมพ์ LA เว้นวรรคตามด้วยคำตอบของคุณส่งมาที่หมายเลข 4242830 เราจะแจกคันนี้ไปเลย
ครับผมและที่สำคัญคือเราแจกเดือนละ2คันนะครับ
Yes sir
เข้ามากันเยอะๆแล้วกันกิจกรรมแบบนี้ก็มีให้ร่วมสนุกเรื่อยๆแน่นอนนะครับ
ครับ ใช่ครับ
แต่วันนี้เราก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมโดนๆ
อือฮึ
เกี่ยวกับรักจับใจนั่นเองครับพี่ดิว
อ๋อกิจกรรมนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
รักจับใจทั่วไทย เต้นยกแก๊ง ดูยกก๊วนกับบี้สกริต
ต้องฮะ ก็ให้ส่งคลิปกันเข้ามา
ตอนนี้เยอะยังอ่ะ
ตอนนี้ก็มีเข้ามาเยอะเหมือนกันครับพี่ดิวก็จะมีแบบว่าน้องๆเนี่ยส่งมาแต่ละสถานที่ต่างๆที่แบบตัวเองคิดว่าเฮ้ยตรงนี้แหละน่าจะโดนใจพี่บีแน่นอน
อือฮึ พี่หนักใจแทนพี่บี้นะ ถ้าเกิดพี่เป็นพี่บี้เนี่ยทุกคนเต้นมากันดีขนาดนั้นสถานที่ก็โอ้โห งดงามกันขนาดนั้น
น่าสนใจ
เลือกยากอ่ะ
เลือกมาหมดเลยแล้วกัน <laughs> เหมาลงละคร
<laughs> แล้วละครเวทีนะทั้งรอบเป็นผู้โชคดีหมดเลย
เหมาลงละครเวที
แล้วเวลาเต้นขึ้นไปเต้นอยู่บน
คือไปเต้นกันหมดเลยเวทีถล่มอีก
เวทีจะพอไหม ก็อย่าลืมนะครับส่งเข้ามาเยอะๆครับผมงั้นไปชมเพลงนี้ดีกว่าครับผมรักจับใจจากพี่บี้ครับผมแต่ถ้าใครเต้นได้แล้วเนี่ย
มาเต้นกันหน้าจอทีวีเลยครับ
ไปเลยครับ ฉันเห็นไหมนี่คืออะไร
โอ้โห นี่คือ
นี่คือรูป
กรอบรูปครับ
ใช่นี่มีลายเซ็นพี่บี้ด้วยอ่ะ
มีลายเซ็นพี่บี้ด้วยแล้วก็มีรูปพี่บี้
อันนี้คือรางวัลเราจะเอารูปนี้มาแจกกันเราจะแจกยังไง
ง่ายมากเลยครับพี่ดิว
ครับ
นั่นแหละครับ
ง่ายมากคือให้พี่พูดใช่ไหมโอเคงั้นเต้นเถอะ
ใช่ มา
วิธีการง่ายมากนะครับผมเพียงแค่คุณถ่ายรูปของคุณกับอัลบั้มหน้าบัตรนาวเอาแบบรักจับใจนะเอาแบบรักพี่บี้จับใจแล้วคือแบบเหมือนกับอัลบั้มหน้าบัตรดาวเนี่ยมันคือพี่บี้แล้วจะต้องรักพี่บี้จับใจและถ่ายโพสต์ถ่ายรูปโพสต์คู่กับอัลบั้มหน้าบัตรนาว
รักจับใจ ถ่ายออกมาได้แบบ ถูกต้องครับ
และถ้าเกิดใครจับใจมากที่สุดเนี่ยจะได้รางวัลนี้ไปเลย
นี่รูปถ่ายพร้อมลายเซ็นของพี่บีนะครับเป็นแบบ
ใช่ครับ
ตั้งโต๊ะได้เลยครับเนี่ย
อ่าฮะ
สวยมาก
แขวนก็ได้แขวนก็ได้ครับผม
แขวนก็ได้ใช่แขวนก็ได้ครับ
ส่งมาที่ www.facebook.com/starclubtv ของเรา
ครับ
ผู้โชคดีจะได้รับไปเลยแน่นอนครับนี่อันนี้พี่บี้ไปแล้วรักจับใจไปแล้วอันนี้รักจับใจ
รักจับใจ
เรามาอีกรักหนึ่งนั่งอะ
รักเธอ24 ชั่วโมง
รัก 24ชั่วโมงอันนี้เราจะเปิดเพลงนี้ให้ไปอุ่นเครื่องกันเย็นนี้ เตรียมไปร้องเพลงนี้ดังๆกับแกงส้มครับผมรักเธอ24ชั่วโมงครับ24ชั่วโมง
ครับผม
เซนมี24ชั่วโมงเนี่ยจะทำอะไรบ้าง
โหทำหลายอย่างเลยครับคือทุกวันนี้แทบจะได้ทำเกิน24ชั่วโมงด้วยซ้ำวันหนึ่งที่เราทำทำทำแล้วก็พักผ่อนด้วยเงี้ยถ้ามีเวลาสามารถเอาไว้พักผ่อนดีที่สุดครับ
ถ้าเกิดมีเวลา24ชั่วโมงพี่จะให้แฟนคลับ
โอ้หล่อมากหล่อมาก ป่ะเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
<laughs> พอพูดถึงแฟนคลับเนี่ยแต่ละคนแต่ละทีมเนี่ยก็จะมีสีเป็นของตัวเอง
มีสี
อย่างของแกงส้มก็จะเป็นสี
สีส้มครับ
เอาของเซนดีกว่าของเซน
ของเซนจะเป็นสีน้ำเงินครับสีน้ำเงินก็จะเป็นป้าย
อ๋อ
ZEN อะไรเงี้ย
ครับผมก็ไปกรี๊ดไปเชียร์กันได้แล้วก็ช่วงหน้ามาดูกันว่าเรื่องไหนที่น้องสต็อปเนี่ยเขาหยุดไม่ได้บ้าง
ครับผม
กับช่วงหน้าครับผมซุปสไตล์ครับ มาถึงช่วงนี้
ครับผมซุปสไตล์
ซุปสไตล์ครับผมวันนี้จะพาไปดูซุปสไตล์ของน้องสต็อปกัน
ครับ
ชื่อเพลงเขาชื่อว่าอะไรนะ
Don't stop หยุดไม่ได้แล้ว
วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง5เรื่องที่สต็อปเนี่ยหยุดไม่ได้
ชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นคนที่หยุดแต่จริงๆแล้วน้องเนี่ยไม่หยุดแน่นอน
<laughs> แล้วเวลาคุยกับสต็อปทีไรจะต้องรู้สึกว่า <laughs> สต็อปจะมีเรื่องอะไรเพราะว่าจะตื่นตัวตลอดเวลา
มีเรื่องพูดตลอดเวลาตื่นตัวตลอดเวลาเป็นผู้หญิงที่แบบว่า alert ตลอดเวลาแล้วก็เป็นสาวมั่นคนหนึ่ง
เป็นสาวที่หยุดไม่ได้ครับเราไปดูกันดีกว่าว่าอะไรที่สต็อปหยุดไม่ได้บ้าง
ครับผม ครับ
Don't Stop ไหมล่ะ
ท่าเต้นนี่ต้องแบบว่าขาดจริงๆ
เฮ้ยพี่ดูตั้งแต่ตอนเขาประกวดแล้วนะรู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่เต็มที่กับทุกอย่างมาก
ใช่ครับเขาจะมีสไตล์เป็นของตัวเองด้วยก็คือจะออกแนวแบบฮิปฮอป
ใช่ครับ
R&B เซ็กซี่ด้วยอะไรเงี้ยครับหลายๆอย่าง
ตั้งแต่อัลบั้มนี้อัลบั้ม The Star 8เนี่ยพี่ชอบสไตล์ของน้องๆทุกคนเลยนะเพราะว่าทุกคนทุกเพลงมีสไตล์ที่ชัดเจน
ครับ มีสไตล์และ character ใช่ character ด้วย
ฟังแล้วรู้ว่าเพลงของใครอย่างน้องสต็อปเนี่ยฟังแล้วก็รู้เลยว่าเป็นเพลงน้องสต็อปแน่นอนทั้งเป็นฮิปฮอป
มีเต้นเต้นตลอดเวลา
มาหมด ใช่ครับผมสต็อปบอกว่า
Don't stop หยุดไม่ได้แล้ว
แปลว่า ฮะเราจะหยุดได้ยังไง
ใช่ครับผม
<laughs> เราต้องไป dance กันต่อ
เราต้องไปสนุกกันต่อ
ครับผมงั้นเราไป dance กันต่อกับเพลงนี้ครับผม
บิดครับบิดจริงๆหลังๆนี่มีเพิ่มจังหวะเพิ่มดนตรีให้มันเร็วมากขึ้นพี่ดิว
ใช่ โอ้ยพอฮั่นเอ้ยใครจะไปเต้นตามพ่อได้โอ้โห
สุดๆจริงๆครับคนนี้
ครับ Prince of the Dance
ก็คือนั่นแหละเจ้าพ่อแห่งการเต้นคนหนึ่งเหมือนกันครับ
ดีครับผมถ้าเกิดใครชอบเพลงนี้เย็นนี้ใครมีบัตรคอนเสิร์ตย้ำกันทุกทีเลย
ย้ำจริงๆ
ไปบิดกันไปมันด้วยกันครับผม
ไปบิดกันในคอนเสิร์ตครับ ช่วงหน้านะครับเป็นช่วงเกี่ยวกับความลับครับผม
อ่ะฮะ
The Secret นั่นเองนะครับไปดูกันว่าสาวเฟรมนะครับจะมีความลับอะไรมาบอกคุณผู้ชมครับ
ไม่อาบน้ำก็รู้แล้วนะไม่อาบน้ำรู้แล้ว
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เป็นเรื่องอื่น
Secret อะไรอ่ะเฟรมมีอะไรความลับอะไรยังไง
เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าอะไรที่แบบว่าขอลาพี่ดิว
ขอลายังไงไม่เข้าใจ
อะไรที่แบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วขอลาดีกว่าพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออย่างเช่นแบบเจอคนไม่จริงใจฉันขอลาดีกว่า
ฉันขอลาดีกว่าถ้าเป็นพี่ดิวเรื่องอะไรที่พี่ดิวคิดว่าเฮ้ยขอลาดีกว่าเรื่องนี้
ขอลาก่อน เวลาเราทำบุญ
อืม
เวลาไหว้ของกับพระ เราอยากกินมากขอลา <laughs> ขอลากิน
ขอลา งั้นขอลาก่อนแล้วนะครับ
หิวไงก็มันน่ากินน่ะเวลาเราทำกับข้าวให้พระทำกับข้าวให้พระเนี่ยเราต้องทำที่เราอยากกิน
เอ้ย เอะกินตลอดเวลา อืม
ขอลาขอกินด้วย
ใช่แต่ขอจากพระดีๆนะครับมีมงคลมีมงคลใช่อืม
มีมงคลมีมงคลใช่ <laughs> ได้สาระมาก
ถ้าเป็นเซนนะครับเรื่องที่ขอลานะครับมีอยู่เรื่องเดียวครับผมเป็นเรื่องที่แบบว่าโอ้ไม่ไหวจริงๆกับผู้ชายคนนี้ครับ
ครับ
ผมขอลานะครับขอลากับจากพี่ดิวไปเลยครับเนี่ย
ครับผมและรายการ Star Club ของเรานะครับก็จะมีพิธีกรแค่3คนเป็นดิวแอปเปิลและแจมครับโอเค
คุณผู้ชมครับ เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอครับไม่ได้สิต้องมี4คน
ก็อย่าคิดอย่างนี้อีกนะนะอย่าคิดอย่างนี้อีกนะงั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าน้องเฟรมเขามีเรื่องไหนที่เขา bye bye แล้วขอลาแล้วครับเป็นสมควรนะพี่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้หญิงและแคร์เรื่องความสวยเนี่ย
ว้า ถูกต้อง
สมควรนะเพราะว่า
สมควรจริงๆ
เอ๊ะ
บุฟเฟ่นี่มันกินไม่หยุดจริงๆพี่ดิว
แต่ว่าสาวๆบ้านนี้เขาเป็นอะไรกันเขามีภาวะผูกพันในด้านการกินตลอดเลย
เกี่ยวกับการกิน มันก็อร่อยยิ่งบุฟเฟ่นี่เราจะหยุดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวไม่คุ้มครับพี่ดิว เรามาจ่ายทั้งทีบุฟเฟ่เราต้อง
ไปคู่กับสต็อปเลยเฟรมไปคู่กันหยุดไม่ได้ไปคู่กับสต็อปเลย
กินให้มันคุ้ม
ครับผมแต่ตอนนี้ MV จะบอกว่า <laughs> ถามเฟรม MV เนี้ยเนี่ยเฟรมเล่น
ถามเฟรมอีกแล้ว
ถามเฟรมแล้วถามเฟรมอันนี้เล่นไลน์คุยกัน
ถามเฟรมอีกแล้วคุยกันอีกแล้ว เล่นไลน์คุยกันนะ
เล่นไลน์คุยกันเฟรม MV นี้เฟรมเล่นเป็นยังไงอ่ะ character เป็นยังไง
น้องบอกว่า
โอ้เป็นตัวเองเลยพี่ดิวไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างกับเพลงนี้ครับผมฉันขอลาจากน้องเฟรมครับเสียงเป็นอักเล็กมากอะ
เอกลักษณ์ครับเอกลักษณ์ครับ <laughs> ไปแก้ไม่ทันด้วยเนี่ยเอกลักษณ์ครับ
จะบอกว่าน้องเฟรมเนี่ยเขาร้องเพลงประกอบละครเรื่องมารยาริษยาด้วยตอนต้นรายการเราก็เปิดไปแล้วนะ
ใช่ครับ คือจังหวะแบบ
ถ้าเกิด
ตืดหน้าเดินหน้าเดินแบบหน้าเดินแบบ
<laughs> ใครชอบนะครับผมก็ดูละครเรื่องนี้กันเยอะๆไม่ใช่แค่น้องเฟรมคนเดียวมีน้องสต็อปที่ร้องเพลงประกอบด้วย
ครับ สต็อปด้วย มาแป๊บเดียวนะครับที่ออกซิงเกิลที่2แล้วเร็วมากเหมือนกันเพราะว่าความสามารถของน้องๆแต่ละคนเนี่ยแน่นมากจริงๆครับ
ครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องไปแล้ว
ใช่เราต้องไปแล้ว
เราสองคนต้องไปเราต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเตรียมตัววอร์มเสียงยัง
เรามีภารกิจอยู่ เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปวอร์มเพิ่มที่นู่นกับเพื่อนๆอีก
ได้งั้นเดี๋ยวพี่จะไปซ้อมเต้นงานนี้เต้นยับ
เต้นยับเลยจริงๆนะ
ความสามารถพิเศษของพี่
มีโหนสลิงลงมาหรือเปล่า
โอ้ยไม่มีหรอก
ไม่มีเหรอ
<laughs> กลัวความสูง
เฮ้ยเป็นคอนเสิร์ตเราต้องทำได้ดิพี่ดิว เราไปติดตามนะครับ
จะฝากนิดนึงนะครับฝากนิดนึงนะครับผมฝากอะไรกับแฟนคลับที่จะไปคอนเสิร์ตเย็นนี้นะ
อ่ะถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เซ็นออกมาเมื่อไหร่นะครับขอป้ายไฟสูงๆป้ายไฟใหญ่ๆและขอกรี๊ดดังๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สำหรับผมนะครับผมไม่ขออะไรมากมายขอให้ทุกคนไปสนุกกับทุกๆเพลงในคอนเสิร์ตวันนี้แค่นั้น เลยครับผมแต่วันนี้เราสองคนขอไปเตรียมตัวเล่นคอนเสิร์ตก่อนวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ